เวลาลูกค้ามาดูบ้านหรือนัดดูบ้านนะครับ มีเทคนิคไหมที่ทำให้ลูกค้าจอง ให้ลูกค้าตัดสินใจเลย ตัดสินใจซื้อเลยนะครับ มีเทคนิคไหมก็ตอนเนี้ยลูกค้านัดดูบ้านนะครับ ผมก็รอลูกค้าอยู่นะนะครับ เทคนิคผมนะนะครับ คือไม่ขาย <laughs> จะขายบ้านลูกค้ามาดูบ้านบอกไม่ขายนะครับ งงจริงๆ แล้วจะขายได้ไหมเนี่ยนะครับ คืออย่างนี้นะครับ อ่า เวลาลูกค้าจะซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ย ไม่ใช่เขา แบบว่าไงอะเขาไม่เขาไม่ได้ดูที่เราที่เดียวนะครับ อ่า เขาดูมาหลายที่ หรือจะดูที่เราเป็นที่แรกก็ไม่รู้นะครับ หรือเขาจะศึกษามานานแล้วนะครับ ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ย ผมคิดว่าเขาคิดเยอะลูกค้านะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามาดูบ้านเลยเนี่ย เทคนิคแรกเลยนะนะครับ มาก่อนลูกค้านะครับ สักสิบนาทียี่สิบครึ่งชั่วโมงก็ว่าไปนะครับ มาถึงเนี่ยมาเปิดประตู เปิดหน้าต่างให้ลมเข้าให้ลมโกกนะครับ แล้วก็ทำบ้านอ่ะจริงๆบ้านอ่ะถ้าเสร็จแล้วนะ ต้องทำให้เรียบร้อยให้สะอาด เก็บกวาดเช็ดถูอาทิตย์ละครั้ง ปลูกหญ้าปลูกอะไรให้มันสวยงามแล้วก็ดูแลด้วยนะครับเวลาลูกค้ามาดูเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้เขาดูเต็มที่เลย ไม่ได้เดินประกบนะครับอ่ะไม่ใช่ว่าเดินประกบบอกทุกรายละเอียดไม่ต้องบอกหรอกครับ <laughs> เขารู้หมดแหละนะครับ ว่าอันนี้ห้องอะไรอันนั้นห้องใหญ่ไหมอะไรเขารู้นะครับ เขารู้หมดแหละ ลูกค้าเผลอรู้เยอะกว่าเราอีกนะครับ เราพี่เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็อยู่ห่างๆเขา ให้เขาแบบมองหาเราเผื่อจะถามอะไรเงี้ยนะครับ พอเขาดูเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะนะครับ อย่าไปขายเขาเยอะ อย่าไปขายเลยดีกว่านะครับ ลองหาจังหวะนะครับ หาจังหวะคุยนะครับทำยังไงให้เขาเชื่อใจเราดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องปิดหลังนี้ก็ได้นะครับ แต่ทำยังไงให้รู้ปัญหาเขาให้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรนะครับ เขาติดเรื่องอะไรนะครับ ลองสอบถามแต่ถามตรงๆเนี่ยมันก็ไอ้นี่ไปนะครับ ลองแยบๆดูว่าอ่าลูกค้า ติดอะไรตรงไหนไหมอ่านะครับ ชอบอะไรไหมหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนหรือเปล่าเผื่อผมจะได้ไปปรับ หลังอื่นอะไรเงี้ยให้มันดูดีขึ้นอ่าลองลองสอบถามความคิดเห็นดูแล้วก็ ลองคุยกับเขาดูนะครับอ่าให้เขาผ่อนคลาย อย่าไปขายเขานะครับ จองเลยไหม <laughs> ตอนนี้มีโปรนะ ถ้าเขาไม่ถามเนี่ยไม่ไม่ต้องตอบเลยว่ามีโปรอะไรบ้างอะถ้าเขาไม่ถามนะไม่ไม่ไม่ผมจะไม่พูดเลย ถ้าเขาไม่ถามเรื่องสินเชื่อ ผมจะไม่พูดเรื่องสินเชื่อเลยนะครับ ถ้าถ้าเขาถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรพวกเนี้ย แปลว่าลูกค้าเนี่ยเฮ้ย อยากรู้เรื่องบ้านว่าเฮ้ย โอเคไหม งานเป็นยังไงก่อสร้างดีไหมนู่นนี่นั่นอ่าเราก็พูดเรื่องนี้ไป แต่ถ้าลูกค้าถามเรื่องกู้ได้ไหมกู้ได้เท่าไหร่อ่ะเราก็จะคุยเรื่องนี้นะครับ เราก็จะสอบถามว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรครับ ทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวอ่านะครับ เราก็ให้ความรู้เขานะครับว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้จะต้องอย่างนี้งานประจำให้ผมเช็คก่อนไหมผมเช็คให้ได้นะว่าลูกค้ากู้ได้เท่าไหร่ ถ้าธุรกิจส่วนตัวลูกค้าทำเกี่ยวกับอะไรครับอ่าเดี๋ยวผมช่วยดูให้ไหม อ่า ได้จดทะเบียนไหมนู่นนี่นั่นไหมอ่านะครับ เดี๋ยวช่วยดูให้ อ่า เหมือนกับว่าเราต้องไปช่วยอะไรเขาบ้างนะครับ อ่า ลองคุยคุยนะครับ ไม่ต้องขาย <laughs> คุยนะครับ คุยให้มันแบบว่าเขารู้สึกดี ให้เขารู้สึกดีกับเราให้ได้นะครับ ถ้าเขารู้สึกดีกับเราแล้วเนี่ย เขารู้สึกคุ้นเคยกับเราแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะค่อยๆบอกออกมาว่าเขาต้องการอะไรนะครับ อ่า เช่นถ้าเขาเฮ้ยอยากได้บ้านเนี่ยอยากเพิ่มตรงนี้ อยากเปลี่ยนอันนั้น เฮ้ยห้องครัวตรงเนี้ยไม่อยากได้ซิงค์แต่เขาจะเขาจะไม่พูดแบบนั้นนะครับ ให้เราเกริ่นๆไปว่าอ่ะพี่มีมีไม่ชอบอะไรตรงไหนของหลังนี้ไหมอ่า จะได้ไปเปลี่ยนจะได้ไปพัฒนาโครงการอื่น จะได้พัฒนาหลังอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ่านะครับ ถ้าเขาบอกเฮ้ยพี่ไม่อยากได้ครัวตรงนี้เลย พี่ไม่อยากไอ้นี่เลยเนี่ย ติดตรงนี้แหละ อ่านะครับเราก็เสริมไปว่าเออผมผมแก้ไขให้ได้นะนะครับ <laughs> เนี่ยผมผมทุบให้ได้นะนะครับ อ่า ผมสามารถเอาออกให้ได้ แล้วก็ทำเป็นเหมือนเหมือนห้องอีกห้องหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป เออเนี่ยพี่อยากได้ครัวข้างหลังเนี่ย ถ้ามีครัวข้างหลังเนี่ยคงจะดีนะ เออ อ่านะครับ อ่าผมมีนะ ผมมีช่างจัดการให้ได้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่า ก็อย่าไปพูดถึงเรื่องราคา ถ้าเขาไม่ถามนะ ให้เราพูดแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ถ้าเขาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาถามเราเองนะครับ ถ้าเขาเริ่มไว้ใจเราแล้วเนี่ย เราจะปิดการขายได้ง่ายขึ้น อย่าไปหวังแค่เฮ้ยเราต้องปิดหลังนี้ให้ได้ไม่จำเป็นนะครับ เราทำโครงการสร้างบ้านขายเนี่ย เรามีอีกหลายหลังที่ยังไม่เสร็จหรือโครงการต่อไป อ่า หรือ location ตรงนี้ไม่เหมาะกับเขา เราก็เก็บไว้ลูกค้าแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ แอท ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ อ่า เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ อ่า ใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ